สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มี รีวิวครับ กราฟบิตคอยนะ แล้วก็จะมีข่าว eToro ครับข่าวดีนะฮะ eToro จะ IPO แล้วฮะโหเป็นข่าวที่ค่อนข้าง น่าสนใจมากนะครับ มาดูกราฟนิดหนึ่งครับ กราฟของบิตคริปโตนะฮะมาดูนะ บิตคอยครับ ตอนนี้เขี่ยครับ ผมอัดเวลานี่นะ บ่ายโมง42นาทีนะครับ ของวันที่ 30 นะ ตอนนี้ก็เคลียร์ครับ เคลียร์จะ all time high แล้วนะฮะ โอ้วิ่งโคตรแรงนะฮะ ผมได้กำไรเป็นเด้งนะตัวนี้สุดยอดเลยครับ ฟลุกมากเลย <laughs> ซื้อแล้วถือนะฮะ Ethereum ครับก็ไปนะครับ ก็ ย่อมาแล้วก็พยายามฟื้นขึ้นไปแต่ว่าความแรงสู้ บิตคอยไม่ได้นะฮะ นี่เป็นกราฟ day นะฮะ XRP ล่ะ โอ้โห ไม่จบครับ ลงไม่จบนะฮะ โอ้โห ใครที่ได้กำไรสมมุติซื้อตรงนี้นะฮะ 8.3 นะ ไปที่ 23 กว่านี่ก็เกือบ 2 เด้งนะ ไม่ขายนะครับ แล้วก็ ไม่มี trailing stop นะครับ บรรลัยเลยนะครับ ไม่ได้กำไรนะ เปลี่ยนกำไรกลายเป็นขาดทุนได้เลยนะ นี่เป็นความเสี่ยงนะครับ ถ้าคุณไม่รู้จัก trailing stop นะฮะ Litecoin นะฮะ กราฟ Litecoin ก็ขึ้นดีเว้ย อารมณ์ แนวเดียวกันกับ Ethereum นะครับ แม้จะไม่ทำไม่จ่อ new high แต่ว่า ก็ทรงขาขึ้นได้สวยนะครับ Bitcoin Cash ล่ะ ก็ยังอยู่ในโซนสะสมอยู่นะครับ ในกรอบนะฮะ Tether ก็ไม่สนใจโลกครับ demand ไม่เข้าครับ Binance อ่ะ Binance พยายามขึ้นนะครับ Binance เคลียร์ all time high นี่หว่าใช่ปะ เคลียร์ดิ all time high นะครับ Binance แบบนี้ก็มีโอกาสจะไปต่อมันกับผมว่านะ Binance เนี่ย มันน่าจะเป็นเบอร์ 3 นะสำหรับผมนะคือ Bitcoin Ethereum แล้วก็ Binance นะ Binance มันน่าจะตามมาติดๆนะครับ เป็น มุมมองนะ Binance นี่มันมีความแข็งแกร่งครับ เพราะว่าถ้าดูกราฟไปนะคือ จะว่าไปแล้ว Litecoin ก็แข็งแกร่งเนาะแข็งแกร่งเนาะแต่ว่า โอเคละก็จะมี Bitcoin Ethereum Litecoin นะครับ แล้วก็ Binance เนาะที่ว่าดู ทรงแล้วมัน น่าจะยืนระยะได้ยาวกว่าชาวบ้านเนี่ย Stellar ก็ดี supply ออกครับ Cardano เคลียร์ครับ เคลียร์จะทำ new high นะครับ เอาพักตัวสิไม่ได้เคลียร์พักตัวครับ หลังจากที่ดีทำ new high ได้แล้วก็โดนขายนะครับ Bitcoin SV ก็ยังอยู่ใน กรอบล่างครับสะสมนะฮะ วานคอยเช่นกันครับ demand ไม่เข้านะครับ โอ้ my god ก็เช่นกันครับ demand ไม่เข้าซิลิก้าโอ้ยแทงนี้ดีที่ผมขายใช่ไหมผมขายป่ะวะผมขายสิ ผมขายที่ประมาณ เช็คแล้วนะประมาณ 3.28 ประมาณนี้นะขายประมาณนี้ ดีที่ take ไปก่อนนะฮะ ดีครึ่งหนึ่งนะ Cetus Network ก็ ไม่มีแรงฮะ demand ไม่เข้าครับ Civic เช่นกันครับ demand ยังไม่เข้านะฮะ Chainlink ก็ demand ยังไม่เข้า Golem demand ไม่เข้า iOS ก็ demand ไม่เข้าครับ Xerox Rising demand Kyber ล่ะ demand ไม่เข้าเช่นกันนะครับ Raiden ก็เช่นกันครับ Arc Block โอ้โลกไม่สนใจครับเอามีการแยกผมว่ามีการแยกส่วนชัดเจนนะ ตัวไหนของจริงไหนของปลอมครับตอนนี้นะครับ Cortex ครับไม่มี demand เข้าครับ Sig เช่นกันครับ JFIN นะฮะก็เช่นกันครับไม่มี demand เลย Everex ไม่มี demand ครับ Powerledge ไม่มี demand Dogecoin Dogecoin ค่อยๆขึ้นเว้ยเฮ้ยเนี่ยนี่ครับสังเกตทรงนี้ครับ ย่อมาขึ้นไปย่อแบบเนี้ย cup handle ขนาดเล็กนะครับถ้าข้าม 0.15 ได้เนี่ยก็ น่าสนใจนะ DaiStable ก็ demand ไม่เข้านะฮะ USD Coin ก็ demand ไม่เข้า Basic Bat demand ไม่เข้าเช่นกันนะครับตัวนี้ แบน demand ไม่เข้าเช่นกันครับเพราะว่าแย่แล้ว มีกุสมาตัวหนึ่งครับ ที่ demand เข้าแบบเนี้ยแจ่มPolkadot โอ้โหแจ่มเว้ย Polkadot วิ่งดีเว้ยเฮ้ยโอ้ เนี่ย แจ่มเลย demand เข้าครับ เนี่ยล่ะ demand เข้าเช่นกันครับ ผมมีเข้าใหม่นะผมมีตั้งแต่แบตนะฮะแบต แบนกุสมา Polkadot นะครับก็มี5ตัวที่ซื้อนะครับจะมีตัวที่ ติดนะครับถ้ามองเป็นการ ตกเบ็ดนะ ติดตัวเนี้ยติดเบ็ดตัวหนึ่ง ติดเบ็ด3ครับ แล้วก็มีพลาดไป2ครับก็ถือว่าคุ้มฮะคุ้ม <laughs> คุ้มจริงๆนะพอใช้ได้อยู่นะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับ Cryptocurrency นะครับ ก็ถือว่า เสียงแตกเนาะ ตัวที่เป็นผู้นำจริงๆก็วิ่งครับแต่ตัวที่ กลางๆนะมันก็ ซึมครับ ไร้ demand ครับก็ถือว่าปกตินะครับเพราะว่าของจริง ก็ต้องวิ่งดีครับความน่าเชื่อถือจะมีมากกว่านะฮะ ตามนั้นนะฮะ อีกข่าวนึงครับที่อยากจะแชร์ให้แฟนคลับ eToro นะครับหรือใครที่ตามงานผมนะ ผมเพิ่งเนี่ยไปเจอข่าวนี่ฮะ eToro กำลังเข้าไป อะไร ซื้อขายครับเป็น IPO นะ ที่ Nasdaq นะครับด้วยมูลค่า 5,000 ล้านเหรียญนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับท่านใดที่ยังคง มี ความสงสัยในความน่าเชื่อถือของ eToro นะครับว่าตอนนี้ eToro เป็นของจริงนะครับเพราะว่าสามารถ คือ น่าจะเนี่ยเขาบอกว่า เป้าหมายของการออก IPO ใน ไตรมาสที่ 2 ปี 2021 กลางปีหน้านะครับกลางปีหน้านะ หลังจากที่มีรายได้เข้ามา เป็น500ล้านเหรียญนะครับ และก็มีนะฮะ มีผู้ใช้ ลูกค้ารายใหม่เข้ามานะครับ ถึง5ล้านคนในปี 2020 นะครับนี่ฮะนี่เป็นข่าวดีแล้วก็ น่าจะทำให้ ผมนะอย่างน้อยผมนะว่ะ eToro ไม่เลวเว้ยมันใช้ได้เว้ยผมต่อไปผมสามารถที่จะ เชียร์ท่านเข้ามาเทรดได้ง่ายขึ้นนะ <laughs> เพราะว่ามันก็มีหลักฐานชัดเจนนะ eToro นี่เขาบอกว่ามันเป็นบริษัท ของอิสราเอลนะครับนะฮะเป็น social trading ครับที่มี อันนี้ฮะเขาบอกว่ามี valuation มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านเหรียญนะครับ ก็ ข้อจริงๆเขาบอกอะไรนะ IPO ที่อเมริกาจะมีมาตั้งแต่ Iron Source Monday.com โอ้เนี่ยพวกนี้พกของใหม่ครับนะฮะ Tabula Law Brain แล้วก็ ประวัติ eToro คือว่า ถูกตั้งในปี 2007 นะครับ ชาวอิสราเอลนะครับนะเนี่ยคนเนี้ยฮะ แขกขาวอ่ะเนาะ โยนี่อัสเซียประมาณนี้นะฮะ ก็นะฮะ เป็นอิสลามนะครับอิสลามซึ่ง เท่าที่ผมเช็คคือถ้าเป็น โบรกเกอร์อิสลามนี่เขาจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเน้นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอะไรมากนัก แต่ว่าเขาจะเหมือนกับบริการในแบบที่ค่อนข้างจะ แบบอิสลามแท้ๆนะครับ คือเขาจะไม่เน้นกำไรประมาณนี้นะฮะเป็นหลักการเขานะฮะ นะครับ eToro เนี่ยกำลังดำเนินรอยตาม รอยเท้าของโรบินฮูดนะครับ โรบินฮูดก็เป็นโบรกเกอร์นะครับที่ เหมือนจะเข้ามา disrupt โบรกเกอร์แบบเก่าครับ เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดนะโรบินฮูดนี่เขาจะไม่เอาค่าคอมมิชชั่น แต่ว่าเขาจะเน้นตัวนี้กินค่า slippage มันนะฮะ ซึ่งก็สามารถมีกำไรได้มากพอถ้า ลูกค้ามีจำนวนมากนะฮะนี่ฮะเป็นหลักการของ eToro นะฮะ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นข่าวสั้นๆนะกันครับที่จะมาแชร์ให้ แฟนคลับ ของ CryptoZyo แล้วก็ ท่านใดที่ยังจดจดจ้องจ้องกับ eToro อยู่นะครับว่า ความน่าเชื่อถือนี่ผมให้ 100%แล้วนะว่าโอเคนะ eToro เนี่ยเรา ฝากผีฝากไข้ได้นะฮะนี่ฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กราฟ Bitcoin กับคริปโตก็ Bitcoin วิ่งดีครับ แล้วก็ตัวนำนะ Bitcoin Litecoin Ethereum Binance อะไรเงี้ย วิ่งดีครับ แต่ที่เหลือก็ยังซบซบเซาๆยังคง มีทั้งแต่ส่วนใหญ่นะ ตัวเล็กๆน้อยๆก็ demand ไม่เข้าครับ จะมีตัวเข้าใหม่บางตัว2-3ตัวที่ วิ่งดีนะฮะ ค่อยๆวิ่งขึ้นมาครับ ฟื้นตัวจากการสะสมนะครับ ส่วน อีกข่าวหนึ่งคือ eToro กำลังจะ IPO นะครับ ก็ถือว่า ทำให้เรามีความเชื่อถือในแพลตฟอร์มนี้มากขึ้นนะฮะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ